ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ช่างรัฐก็จะพามาดูการจับเซี้ยมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเซี้ยมสำเร็จนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราหาระดับเสร็จแล้ว เราก็จะมาจับเซี้ยมสำเร็จกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือปูน เราผสมน้ำกับน้ำนะคะ ผสมให้มัน เหนียวเหนียวนะคะ เรา เพื่อเราจะนำมาจับเซี้ยมนะคะ แต่ก่อน แต่ก่อนช่างที่ ที่จับเซี้ยมเขาจะใช้ปูนจับนะคะ ซึ่งมันก็ จะสวยงามอยู่ค่ะ แต่ว่า ช่าง ทันสมัยเขาจะใช้เซี้ยมสำเร็จแบบนี้อะค่ะ จับเซี้ยมนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราจะมาจับเซี้ยมวงกบ หน้าต่างนะคะ ขนาดกว้างของ หน้าต่างก็คือ สองเมตรคูณยี่สิบนะคะ นี่นะคะ เราหาระดับได้เราก็ แปะเซี้ยมไป แล้วก็ฉาบ เรา จับเซี้ยมเนี่ยคือ เพื่อฉาบให้มันได้ระดับและสวยงามนะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้เซี้ยมสำเร็จแปะเข้าไป จะทำให้ขอบหน้าต่าง คมแล้วได้เหลี่ยมได้ฉาบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่เสร็จแล้วนะคะ เราจับเซี้ยมเสร็จแล้ว นี่นะคะ หลังจากที่จับเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอเราจับเซี้ยมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาฉาบกันนะคะ อันนี้ก็ หลังจากที่เราปู พื้นเหล็กรอบบ้านแล้วนะคะ ปูคานรอบบ้านแล้ว เราก็มาจะปูพื้นไม้กันนะคะ นี่นะคะ ปูพื้นไม้ อันนี้หลังจากที่เราปูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการขัดอีกหนึ่งรอบ ทำความสะอาดและตกแต่งทาสีให้มันสวยงามนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตัดไม้เสร็จแล้วและได้รูปแล้วนะคะ เราก็จะมายิง ด้วยน็อตตะปูนะคะ ให้ติด ให้เนื้อไม้ติดไปกับเหล็กนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ และสวยงามนะคะ ค่ะ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะพามาดูการขัดไม้นะคะ หลังจากที่เราปูเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่างรัฐด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มาติดตามตอนต่อไปว่าเราจะขัดไม้และเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ